วัดประดู่ยืน
เราเข้าก่อนเราเปิดประตูโบสถ์ก่อนก่อนจะได้เข้าไปปิดทองด้านในจ้า เออเรามาประกาศใครยังไม่ได้เจิมน้ำเจิมหน้าปะพรมน้ำพระพุทธมนต์นะหรือใครยังไม่ได้ตักบาตรใหญ่ๆสาธุจ้าพาครอบครัวมาสร้างกุศลมาสร้างบารมีเรามาสร้างความดีก็ขอให้กิจการงานเจริญรุ่งเรือง เรามีแต่เฟื่องฟูเฟื่องเฟื่องพระคุณแม่คุณเอ้ยเอออนุโมทนาบุญจ้า
ได้เลยครับได้เลย นะครับสาธุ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  พูดไปก็เหนื่อยนะครับพูดครั้งหนึ่งก็ประมาณสักสี่สิบนาที ก็มอบไปให้กับ โคตกเสียงวัน นะครับ
ค่อยๆทยอยกันเข้ามา อาจจะต้องไปแออัดในนี้นะจ๊ะบรรดาพี่น้องสาธุชนทุกท่าน เราตั้งจิตมาจากไกล เราก็ตั้งใจมันมาจากบ้าน เพื่อจะมา ร่วมอานิสงส์ของการปิดทองฝังลูกนิมิต เมื่อมาแล้ว เราก็ต้องปิดทองให้ได้ ถึงจะช้าเราก็ต้องรอ เมื่อท่านปิดทองแล้วนะจ๊ะ อยากจะทำก็จะได้ประพรมน้ำมนต์ให้เพื่อเป็นสิริมงคล ปี จะสิ้นปีเก่าแล้ว ก็จะพบแต่ปีใหม่ เราก็จะได้น้ำมนต์ ประพรมน้ำมนต์ จะขึ้นปีใหม่เราก็จะได้สิ่งใหม่ๆ
แล้วแม่พรมน้ำมนต์ทางโน้นน่ะ ไปพรมน้ำมนต์ทางโน้นเสร็จแล้วอ่ะน่ะ เดี๋ยวหลวงพ่อเขาพรมน้ำมนต์ให้
เข้ามาแล้ว ท่านนั่ง ตั้งจิตอธิษฐาน ให้เรียบร้อย แล้วก็ค่อยปิดนะจ๊ะ ก็มาทางด้านนี้ ถวายพระไตร แด่พระคุณเจ้า ชุดละเก้าสิบเก้าบาท เราก็จะได้พระไตร ไปบวชพระ บวชนาคทีนี้เราก็ได้บุญสองต่อนะจ๊ะหรือเราจะไปก่อบุญใหม่ข้างล่าง ข้างล่างก็มีอีกหลายบุญ ทั้งหมดที่ล่างนั้นมีสิบสองกองบุญนะจ๊ะ บรรดาญาติโยมพี่น้อง
อากาศมันจะหนาวหมอกจะสวย เริ่มขาวๆแล้ว
โอ้ย
หลายท่าน
จุด ที่ดี เราจุดเสียบไปด้วยบุญเลยพวกคุณเอ้ยฝั่งนี้ก็จุดได้เด้อ เราอย่ามัวไปจุดฝั่งโน้นฝั่งเดียวของแม่ นะเลย
ที่จะกลับเลย
เรามาร่วมอนุโมทนาบุญเราทำบุญให้ครบจบนาทีเดียวจ้ะคุณนายจ๋าต่อแบงค์หรือยังคุณนาย
ที่จะกลับเลยนะเดี๋ยวรอพี่อบตแป๊บได้ไหม น้องเอออบตพี่อบตคนนี้มา
โอ้ยอนุโมทนาบุญจากพี่สาวจ๋าเมื่อกี้เรามีนัดกันตั้งแต่จะลืมนัดแล้วเนาะ
พยาน้อง
เออเอาสักใบหนึ่งจ้ะ
เอาปัจจัยใส่ตู้ได้เลยจ้ะ
เออไปเจิมนะเจิมหน้ากันซะก่อนก็ไม่เป็นไรจ้ะ
ตอนนี้ยาก็หมดเนาะ
โอ้เราจะได้ร่วม
ทำไงดีเออบุญรอดเอ้ย
เนาะให้บุญเลิศบุญเหลือเนี่ยนะจ้ะ
ตัวเล็กชื่อบุญรอด
นะเออเราจะได้ต่อนะมองอย่างเดียวมองเราอย่างเดียวพูดก็ไม่ได้
ตัวใหญ่ชื่อบุญเหลือ
นะมองเราทำตาแป้วเรานี่พูดไม่ได้หิวท้องเรายังร้องโอ้เรายังรู้ว่าหิวยังหากินได้เพราะคุณแม่คุณจ๋าพี่สาวจ๋าวางเลยจ้ะไม่ได้ปักไม่ได้เสียบวางอยู่ข้างล่างเลยพี่
สองตัวนี่สามหมื่นห้า ก็รอคืนสุดท้ายว่าจะมีผู้ใหญ่ใจดีหรือเปล่า
เสียบเลยจ้ะสา
เนาะในวันที่สี่
ธุจะไม่เป็นไร
ของปีหน้า
น้องแต่อย่าลืมต่อแบงค์แต่อย่าลืมต่อใบบุญจ้ะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยนะ
โอ้ยพี่สาวเสื้อขาวจกแล้วมาต่อใบแบงค์ก่อนพี่สาวจ๋า
ที่ผมเคยไปพูดในสามจังหวัดสี่จังหวัดก็จะเป็นคืนที่สี่จะมีเท่าแก่ใจดีมาถ่ายชีวิตให้
เออลูกสาวลูกหนูเอ้ยต่อใบแบงค์ก่อนคนสวยลูกเอามาสักคนละใบ นะพี่ชายนำไปเลยพี่ชายนำไปเลยเอาสักใบนึงก่อน
การจัดงานทุกคืนทุกคืนนี่ก็ มาสมทบทุนเพื่อจะถ่ายชีวิตเขา
เนาะ เออเอาสักใบนึงก่อนแล้วพ่อคุณเอ้ยเนาะในช่วงเช้าๆนี่แหละจะก่อนกลับเอาสักใบนึงก่อนเออเนี่ยคุณนายจบแล้วสาธุจ้ะคุณนายจ๋า
คนละบาทสองบาท ช่วยให้เขามีลมหายใจต่อ
สาธุอนุโมทนาบุญจะเอาสักคนละหนึ่งแบงค์เอาสักคนละหนึ่งใบ แล้วใครยังไม่ได้เจิมนะเจิมหน้าเจิมเมตตามหานิยม
กองรายการก็คนจะเริ่มมาแล้วเนาะตอนนี้ก็เหลือแค่ตั้งโบสถ์อุโบสถ
นะใครเห็นใครชมใครเห็นใครรักเราไปเจิมจ้ะ
ปัจจัยใส่ตู้ได้ที่ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะพี่เนาะ
เราบางคนไม่รู้สึกตัวโอ้ยลมเพลมพัดเป็นอะไรเป็นโน่นเป็นนี่
บาทเดียวช่วยชีวิตเขาได้นะพี่
ไปหาหมอไม่พบโรค
ตอนนี้ก็เหลือแต่ท่านสาธุชนคนใจบุญเนาะข้างล่างก็เบาบางแล้ว
นะวันนี้พอหลวงพ่อเสกปะพรมน้ำพระพุทธมนต์ขนลุกสู้กลับไปอาการดีขึ้นบอกแหมรู้อย่างนี้มาวัดทุ่งสามแท่งซะนานแล้ว
ลิเกก็แสดงเนี่ย ผอมลงเลยนะ
เอออนุโมทนาบุญจ้ะ
ในโบสถ์ยังแน่นกันอยู่เลยเจิมหน้ายังยาวยาวอยู่เลยนะ
อนุโมทนาบุญสายป่านศรัทธาพี่สาวจ๋า เออเอาสักคนละแบงค์เอาสักคนละใบพ่อคุณโอ้ยพี่สาวใจพระกระเป๋าตรงกระเป๋าตังค์นี่แหละจ้ะ
พี่อบตบอกว่า สู้เวลาก็ มา มาปักไว้มาปักไว้
โอ้ยอาเสียก็มาด้วยโอ้
มาปักไว้เลย มาปักไว้
ยสา ธุโอ้โหเห็นสายตานะยิ่งรอคอยนะในการเจิมนะเจิมหน้าเป็นเมตตามหานิยม
เดี๋ยว
ไปเป็นแถวแถวรอสักครู่จ้ะ เรามาแล้วไม่เป็นไรแก้วยาสักสองกำ ดอกควายมันหิวแล้วจ้า เออเราจะได้ถ่ายชีวิตเขาชีวิตเราเหมือนเราไปติดอยู่ในกรงแล้วพ่อคุณเอ้ย
เพื่อจะต่อมา
เราเราติดยังไงเราก็ออกไม่ได้ทำไมมีใครถ่ายเรามาแล้วจ้า
พี่เขาฝากไว้
เนาะโอ้ยเห็นโอตกบอกสามหมื่นห้ากว่าจะได้ในสี่คืนยังไม่ได้เลย
จะได้
บุญ
ครับก็ต้องขออภัย
อนุโมทนาบุญ
ที่เสียงเงียบไปแป๊บหนึ่ง เรื่องน้ำ แล้วก็ขออภัยที่นั่งพูด เพราะว่าคืนนี้ถูกทำโทษ เขาให้พูดไปจนกว่าใครจะสั่ง จะแลกเหรียญเปลี่ยนสตางค์เชิญด้านโน้นเลย ครับจะมีตัวหนังสือบอกว่าจุดแลกเงิน มาแลกสตางค์กันก่อนนะเลยที่วัดทุ่งสามแท่งของเรา จะมีกองบุญหลากหลายนะ ทางด้านในอุโบสถ กับก็เข้าไปแล้วจะมีฝ่ายประชาสัมพันธ์ชี้ทางออกบอกทางสวรรค์ ให้กับนักบุญนะครับผู้ใจดีกันทุกๆคน จึงบอกว่าแลกเหรียญเปลี่ยนแปลงกันไปสักก่อน เพราะว่าเวลาอากาศเวลาขณะนี้เป็นอากาศที่สบายสบายเนาะ